มาพี่น้อง ได้มาแล้ว นี่ ไปเก็บมา ที่เราไปเก็บมา ไม้ไผ่หวานพี่น้อง บงหวานหน่อย บงหวานแม่ว่า พี่น้อง อวบๆ เลยนี่ นี่ แซ่บ กินสดก็ได้ เบิ่งสิซิมให้เบิ่งพี่น้อง
กินสดได้
เอ้ย ซิมก่อน ฟ้าวเด้อ ใส่ละ เอาหน่อใดวะ นี่พี่น้อง ล้างจักหน่อยก่อน ล้างแล้วนี่พี่น้อง แกะเลย นี่ แกะออก เห็นบ่นี่ นี่ อวบละ หวาน แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี มื้อแลงก็สิต้มอันนี้ล่ะ ลวกจักหน่อย ตำบักหุ่ง แซ่บ ดื่มกันพี่น้อง แซ่บ